วันก่อน ไปซื้อ กระสุนเลเซอร์มาแล้วไปโพสต์ใน Facebook ก็มีเพื่อน 4-5 คน อยากให้รีวิวนะครับ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็น นักรีวิวสินค้าโดยอาชีพนะครับ อุปกรณ์มัน ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ทำแบบ ชั่วคราวนะครับ กระสุนเลเซอร์เนี่ยมันมีสองอย่างนะครับ ต้องไปดูดีๆนะครับ มันมีแบบหนึ่งที่ ใส่ถ่านเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะติดเลเซอร์เลยนะครับ ซึ่งตูดมันก็จะไม่ได้เป็นสวิตช์อะไรนะครับ มันจะเป็นแสงอยู่ตลอด อันนั้น เขาเอาไว้สำหรับ ตั้งศูนย์นะครับ เอาใส่ลำแล้วก็เล็งเข้าไปเลเซอร์ก็ออกไปแล้วก็ดูว่ามันตรงกับศูนย์หรือเปล่านะครับ อันนั้นเอาไว้สำหรับ ตั้งศูนย์ ราคาก็จะประมาณ 200-300 บาทนะครับ ก็ถ้าจะเป็นตัวเอาที่เอามาได ไฟได้ก็คือ ตูดมันก็จะต้อง เป็นสวิตช์ไฟ เมื่อเข็มแทงชนวน <coughs> ดีดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีแสงออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็ จะมีแสงออกมานะครับ ปั้งกดลั่นไกปั๊บ อันนี้ในไทยเราก็มีนะครับ มีขายแต่ว่ามันขายแพง สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่อง เงินก็ควรจะซื้อของไทยนะครับ อุดหนุนคนไทยนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยก็ ไปหาซื้อแบบนี้แหละครับ แล้วก็แอปก็ไปหาแอปชาวบ้านใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของไทยมันราคา 3,000 ก็จริงแต่ว่ามันมีครบทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อมาถูกๆแต่ว่าผมซื้อจากเว็บจีนนะครับ AliExpress ซื้อมาแค่ 400 กว่าบาท ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธี เล่นนะครับ ปืน ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ปืนนี้ Smith & Wesson MP9 Compact นะครับ เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีทะเบียนอะไรถูกต้อง แล้วก็ถือถูกมือนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบได้นะครับ หาหมายขอหมายค้นมาตรวจสอบได้ว่าปืนเถื่อนหรือเปล่านะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าคือปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วิธีใช้ก็คือ และการโชว์ตรงนี้ไม่ได้ไปโชว์ที่สาธารณะครับ โชว์ในห้องนอนนะครับ ไม่ได้เอาไปเล่นในที่สาธารณะ จุดประสงค์ก็คือไม่ได้ขายอะไรหรอก ทำให้เพื่อนดูว่า ใช้ลูกกระสุนนี้ยังไงเท่านั้นเองแต่ทีนี้อาจจะเผยแพร่เพราะว่าเผื่อมีคนอื่นอยากรู้ด้วยนะครับ วิธีใส่กระสุน เลเซอร์นะครับ ก็หยอดใส่เข้าไป ครับ ก็แค่นี้ครับก็ลั่นไกนะครับ เนี่ยก็จะมี เข็มแท็กชนวนไปกระทบสวิตช์ที่ตูด กระสุนเลเซอร์มันก็จะ แวบแสงออกไปมันไปกระทบที่เป้าว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ถ้า จริงๆแล้วการขึ้นลำไม่ต้องขึ้นสุดก็ได้ขึ้นแค่ให้ reset ไกก็พอนะครับ แต่ถ้าถือว่ามัน นิ้วมันหายมันจับไม่ถนัดมืออะไร ก็สามารถ เอาแม็กใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องขึ้นลำสุดนะครับเอาแค่ reset ไกพอนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ เวลาเอาออกนะครับ มันก็จะฝืดนิดหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ออกนะครับ ต้องหาตะเกียบคอยทิ่มออกนะครับ ผมไม่มี นะครับ เนี่ยผมก็จะใช้ สายเนี่ยอย่าใช้ของแข็งมากเดี๋ยวมันขูดลำกล้องนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เวลาออก ไอ้ตะขอหลังปลอกตัวนี้มันไม่เกี่ยวนะครับมันไม่มีตูดให้เกี่ยวดังนั้นต้องทิ่มออกอย่างเดียวนะครับ วิธีใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับก็ไปเปิดแอปขึ้นมานะครับ เปิดแอป Strike Man นะครับเปิดขึ้นมา เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับก็กดดูว่าเขาเล่นยังไงนะครับอันนี้ก็จะกดเข้าไปในเว็บขายไอ้กระสุนเลเซอร์นี่แหละ แต่ไม่เป็นไรเราเอา สองอันนี้เราไม่เอา เรามาที่สตาร์ทเลยนะครับแต่จริงๆเราจะ setting ก่อนก็ได้นะครับ จะมีเสียงช็อตเป็น audio ไหมจะมีเสียงไหมไม่มีเสียง อะไรก็แล้วแต่นะครับมี voice feedback ไหมอะไรเนี่ย จะเอาเป็น หน่วยนับนี่จะเอาเป็นแบบ feet หรือจะเป็นยาร์ดอะไรก็แล้วแต่เราตอนนี้ผมเลือกเป็น feet นะครับ เสร็จแล้วกลับมานะครับกด start นะครับ เสร็จแล้วเราก็ I agree นะครับยอมรับหน่อย ไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไม่ออก เสร็จแล้วก็กด I agree นะหลังจากกด I agree เสร็จแล้วเราก็ start new session นะครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อ template name ก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ ถ้าไม่ตั้งก็ถ้าจบแล้วก็จบเลย ถ้าตั้งไว้มันก็สามารถกลับมาดูประวัติการยิงได้นะครับ ผมไม่ตั้งนะครับ no แต่ถ้าจะตั้งก็ต้องตอบ yes ก่อนมันถึงจะพิมพ์ได้นะครับ ต้องกด yes ก่อน อันนี้ผมกด no ทีนี้อันนี้ถามระยะการยิงยิงไกลแค่ไหนนะครับ ก็เลือกระยะ เอาใกล้ที่สุดแล้วกัน มันมีให้เลือก0ถึง20 feet นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ 20 แล้วกัน แล้วก็ apply ไปนะครับ ทีนี้ในการยิงเนี่ย เลือกโหมดว่าเป็นกลางวันกลางคืน โอเค ตอนนี้กลางคืนก็ กลางคืนแต่มันมีแสงอ่ะผมลองเอา day mode กันแล้วกันนะครับ session type เนี่ย จะเอาเป็นแบบตั้งเวลาหรือแบบเอาแบบจำนวน เสร็จแล้ว multiple ไหม multiple ก็คือเป็นการยิงหลาย ๆ รอบไม่เอา ยิงรอบเดียวจบ เสร็จแล้วก็ calibrate นะครับ กดปั๊บ แล้วก็ตั้งกล้อง ตั้งกล้องให้ตรงกับเป้านะครับ อันนี้ก็มีซูมซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อย่างเงี้ยสังเกตว่าตอนนี้มันเลือกให้อยู่เป็นวงกลมเล็ก ๆ จะเลือกวงกลมใหญ่ก็ได้แต่ว่า เป้ามันไม่ชัดพอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถที่จะเอามือถ่างได้นะครับ ถ้ามันชัดพอเอาวงกลมขนาดไหน แต่ตอนนี้ มันไม่ได้เลือกนะครับ เพราะถ้าเราเลือกเป็น custom แบบเลือกเองเนี่ย มันก็ว่าจะวงไหนแต่บังเอิญเป้าที่มีนี่มันไม่ชัดพอมันไม่คมพอนะครับปริ้นด้วย เครื่องปริ้นห่วยๆมานะครับให้มันเลือกอัตโนมัติ มันเลือกอัตโนมัติมันก็จะเลือกวงแค่นี้ อธิบายเรื่องเป้านิดหนึ่งนะครับ ปกติเป้ามันจะมีวงกลม วง ใหญ่วงเล็กอะไรซ้อนกันเข้าไปจนเล็กเรื่อยๆนะครับ เวลายิงก็สมมติว่ายิงวงถูกระยะประมาณนี้มันก็คะแนนเท่านี้คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนน5อะไรก็แล้วแต่ถ้าเข้าเต็มนี่ก็10อะไรเงี้ยแต่บังเอิญ วงกลมจากเซ็นเซอร์ของกล้องอ่ะ มันไม่สามารถจับ วงใหญ่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะภาพที่ผมปริ้นมามันไม่ชัดมันไม่คมนะครับมันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ อยากมันไม่คมครับดังนั้นต้องหาเป้าที่ชัดๆนะครับมันก็เลยจับ วงได้อยู่แค่เนี้ยแค่เท่าที่สีมันเข้มเนี่ย ดังนั้นการจัดคะแนนมันก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ใน บริเวณเนี้ยนะครับ ดูนะครับพอแสงกระทบตรงนี้ปั๊บเซนเซอร์ก็จะจับเลยนะครับผมจะลองสตาร์ทครับ สตาร์ท เริ่มยิง10 นัดนะครับ 1 2 3 4แล้วลองยิงริมบ้าง 5 ถ้าสมมุติว่าเราตั้ง เป็น10นัด เวลายิงครบ10นัดปั๊บมันก็จะหยุดคำนวณคะแนนให้ว่า ยิงไป10นัดได้กี่คะแนนอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ หรือถ้าตั้งเป็นเวลาไว้เมื่อครบเวลาแล้วมันก็จะคำนวณว่า ยิงไปได้เท่าไหร่ ก็เอาไปเล่นดูนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ดูครับ